สวัสดีค่ะ พบกับเพจครูจุ๋มเล่าเรื่องวันนี้ครูจุ๋มจะพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มาทำขนมตาลแสนอร่อยกันเลยจ้า ส่วนผสมตามนี้เลยนะจ๊ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะทำกินเองนะจ๊ะ ทำกินเองแล้วก็ล้างมือแล้วเรียบร้อยนะ เพราะไม่ด่ามาดอก เอาเนื้อตาลนี่แหละค่ะลงไปนะคะ ไปคั่น นวดใส่กัน นวดใส่กันกับแป้งนะคะ ถุงมือ ยางกับมีดอกพี่น้องมันบอกคักใจ มันไม่คักใจนะคะ ผสมลงไป เนื้อตาลหอมหอมนะ ก็มันหอมมากเลย เนื้อตาลสี่ร้อยกรัม แป้งห้าร้อยกรัม น้ำตาล สี่ร้อยกรัม แล้วก็จะมีน้ำเอ้ยมีน้ำกะทิใส่กะทิกล่องพี่น้องนี่นะคะใช้กะทิกล่องแล้วก็ ผงฟูหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรืออัตราส่วนก็แล้วแต่ แล้วแต่ ความ ชื่นชอบของผู้ใดแต่ว่าอันนี้คือครูจุ๋มกาสูตรที่ของตัวเองที่เคยทำแล้วมัน นุ่มพอดีเลยพี่น้อง มันนุ่มพอดี สีไม่ออกนวดแป้งก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยหยอดน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะนวดให้นุ่ม ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยก่อน ค่อยๆใส่เอา แล้วก็นวด นวดให้มันนุ่มให้มัน เนียน นวดให้นุ่มให้เนียน เราก็นวดแป้งแล้วก็จะมาได้ประมาณนี้ค่ะ ให้มันมีแบบว่า เหลว พอดีนี่แบบนี้ ยังไม่ขาดออกจากกันใช้ได้ ฟุบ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  หยอดอีกครึ่งเดียวก็พอ หยอดฟูขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาอีก มันจะล้นแล้วเราก็ใส่มะพร้าว ใส่มะพร้าวขูด นึ่งมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้ เอ่อ เวลาที่เราแบบใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้กินน่ะนะคะมันจะได้ บ่เสียง่ายพี่น้องก็เลยนึ่งมะพร้าว พอเราอยากกินเราก็เอามากินได้อีกมันจะได้ไม่มีกลิ่น มะพร้าวมันเสียไว้ เพราะว่าเราจะได้ หยอดไปครึ่งกิโล อันนี้ไม่ได้ทำเยอะ ทำไปครึ่งกิโล แล้วเรียบร้อยใส่ขวดนิดนึงเราก็จะมาเอาใส่ เราก็จะเอาไปนึ่งต่อ ผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลายเลยพี่น้องตามใจชอบนะคะ ตามใจคนกินตามใจคนทำนี่แหละนะคะ บางคนก็บ่ค่อยมักใส่ก็มีเอาไปนึ่งเลยจ้า ตั้งไฟไว้แล้วเดือดแล้วกำลัง เราก็เอาขนมลงไป นึ่งเลย เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ปิดฝานะคะนึ่งประมาณ ยี่สิบนาทีรอชิมนะคะ
ว้าว